ครับเชียงแสนอยู่ลู่นอก แม่ใจอยู่ลู่ใน
ผมตอนนี้ครับมาดูการแข่งขัน เรือยาว 12 ฝีพายกันต่อนะฮะ รอบรองชนะเลิศในดิวิชั่น 1รอบแรกตะกี้นะฮะ เชียงแสนสามารถเอาชนะ แม่ใจไปได้ก่อน 1รอบนะและนี่จะเป็นรอบที่2จะมีการสลับล่องน้ำกันนะฮะ รอบนี้ถ้าแม่ใจ ชนะพ่อง จะมีการแข่งกันในรอบที่3เพื่อตัดสิน
สายน้ำ
แต่ถ้า เชียงแสนชนะรอบนี้ ก็ถือว่าจะเป็นทีมแรกที่เข้าไป รอในรอบชิงชนะเลิศทันทีครับผม
เอาท่านผู้ชมอดใจรอสักครู่ ไม่นานเกินรอ
ตอนนี้ทั้งสองทีมก็ ไปประจำตำแหน่งในจุดสตาร์ทเลยนะฮะ
ร่องน้ำด้านใน แม่ใจร่องน้ำด้านนอก ใช่ครับอาจารย์ แม่ใจร่องน้ำใน แม่ใจร่องน้ำใน แม่ใจ ร่องน้ำนอก เอาละนะครับ อาจารย์อย่าสับสน ประกาศใหม่ แม่ใจใน เชียงแสนนอก แม่นแล้ว แมน แมนหลาย
ออกตัวมาแล้วครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะ จำ แม่ใจครับเชียงแสนครับ โอ้แม่ใจครับโอ้ดูจังหวะนะความเร็วนี่ นี่ฮะ ดูจากสายตานะฮะ เชียงแสนจังหวะจำนี่จะเร็วกว่าน้อยหนึ่งนะฮะ แต่ต้องมาดูครับ จำเร็ว และจะมาได้เร็วกว่าก่อนนะต้องมาดูแฮงครับโอ้ สีถ้อยดูเอ้ยแม่ใจดูจะแผ่วๆลงไปนิดนึงครับ โอ้รอบนี้ จะได้ครับรอบนี้ยังห่างกันอยู่ครับ โอ้หนึ่งลำเรือช่วงลำเรือ โอเคครับแม่ ผลปรากฏว่าเจียงแสนครับเข้าไปล้อชิง เป็นทีมแรกครับผม สำหรับ แม่ใจก็ต้องไปรอชิงอันดับที่3ครับ สำหรับคู่ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการพบกันระหว่าง บ้านต่อม2นะฮะหรือสันหนองเหนียว พบกับบ้านต่อม1นะฮะ บ้านต่อมเจอกันครับใน รอบต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับผม